สวัสดีนักเรียนป สอง ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเดิมนะครับ ในรายวิชาวันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ใบงานก็จะเป็นใบงานอันนี้นะครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายนะครับ มีเครื่องหมายมันทำตายิ้มยิ้มใช่ไหมเอ่ย นะครับ ก็เปรียบเทียบเนี้ยนะครับจำนวนเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ โดยให้ใส่เนี่ยเครื่องหมาย นะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า ทีนี้เรามาเรียนรู้กันว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่านะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ในสไลด์ของคุณครูที่ทำมาเนี่ย มากกว่านักเรียนจะสังเกตว่าด้านแหลมนะครับ จะหันไปทางขวามือเนาะขวามือก็คือมือที่เราส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะถนัดขวานะครับ อ่าก็เป็นมือที่ถนัดเนาะ หรือจะเป็นซีกที่ไม่ใช่ซีกด้านหัวใจของเรานะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นซีกขวาเนาะ ส่วนด้านน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าก็คือ นะ อันนี้นะครับก็จะเป็น สัญลักษณ์ที่ใช้แทนน้อยกว่านะครับ ค่าที่น้อยกว่านะครับ ก็จะเป็นลูกศรนะครับ หันหัวไปทางด้านซ้ายมือนะครับ หันหัวไปทางด้านซ้ายมือ หรือหันหัวไปทางซีก ฝั่งที่มีหัวใจของเราอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของน้อยกว่านะครับ ทีนี้เราจะจำได้ยังไงล่ะครับ ให้คิดเหมือนนะครับ ให้คิดว่าสัญลักษณ์ นะครับ มากกว่ากับน้อยกว่าเนี่ยเหมือนปากของนกก็ได้เนาะ ตอนนกเนี่ยปากจะอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ ถ้าปากมันหุบอย่างนี้นะครับ ปากมันยังหุบอยู่เนาะ ปากมันอยู่หุบอยู่นะครับ ก็ ถ้าปากมันยังหุบอยู่เนี่ยก็ให้เป็นไอตัวมากกว่านะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวมากกว่าเนาะก็คือตัวนี้ปากมันยังหุบอยู่ท่านี้ใช่ไหม นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์มากกว่าเนาะปากมันหุบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าน้อยกว่าเนี่ย ปากมันอ้าแล้วใช่ไหมนะครับ ปากมันอ้าแล้วเนาะ ปากมันอ้านะครับ ปากมันอ้าอย่างนี้เนาะ นะครับ ปากมันอ้าอย่างนี้นะครับ ด้านแหลมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปากมันอ้าใช่ไหมครับเนาะให้ใช้มือซ้ายแล้วกันง่ายดีเนาะ นะครับ ถ้าปากหุบอย่างเงี้ย มากกว่าใช่ไหมครับนี่เห็นไหมด้านนี้มันจะ ใหญ่ๆเนาะอ่าแต่เนี่ยมันอาจจะนะครับ ส่วน ถ้าเป็นมือซ้าย อันนี้มือซ้ายของครูเนาะนะครับ อ่าถ้าในวิดีโออ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช่ไหมอ่า ถ้าหันอย่างนี้นะครับ หัวแหลมๆนะครับ ใช้มือซ้ายของหนูดีกว่าเนาะอันนี้เป็นมือซ้ายของครูนะครับ ในวิดีโอน่าจะเป็นมือขวาแหละ มองถ้ามองมันสลับกันด้านกันนะ แต่ให้ใช้มือซ้ายเนี่ย ถ้าเป็นปากนกจีบปากมาอย่างนี้นะครับ หันหัวไปเนาะหันหัวมาทางด้านขวาเนี่ย ก็จะเป็นมากกว่านะครับ แต่ถ้านกปากอ้าอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นน้อยกว่านะครับนี่เนาะ น้อยกว่า ทีนี้เรามาดูโจทย์กันครับ ให้ใส่เครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่าลงไปเนาะ นะครับจำนวนแรกนะครับสองร้อย ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็มีช่องว่างให้เติมเนาะ แล้วก็จะเป็น สามร้อยสามสิบหก นะครับ ทีนี้ สองร้อยห้าสิบแปด กับ สามร้อยสามสิบหก เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้ว อันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ ก็จะเป็นในด้านของ สามร้อยสามสิบหก ใช่ไหม ส่วน สองร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็จะน้อยกว่า สอง สามร้อยสามสิบหก นะครับ ทีนี้สัญลักษณ์เราต้องใส่น้อยกว่าหรือมากกว่าต้องใส่ยังไงล่ะ นะครับ ให้ยึดด้าน ด้านฝั่งนี้เป็นหลักนะครับ ให้ยึดด้านฝั่งนี้เป็นหลักเนาะ นะครับ อ่านจากทางนี้ไปนะครับ อ่านจากทางนี้ไปสุดนะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ จากซ้ายไปขวา นะครับ ก็คืออ่านค่า สองร้อยห้าสิบแปด มันทำไมเอ่ย สองร้อยห้าสิบแปด มันน้อยกว่า สามร้อยสามสิบหก ดังนั้นสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ น้อยกว่านะครับ ต้องเขียนอย่างนี้ ก็คืออ่านได้ว่า สองร้อยห้าสิบแปด เครื่องหมายอะไรเอ่ย น้อยกว่า สามร้อยสามสิบหก นะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวาอย่างนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูโจทย์ที่สองครับ ตัวอย่างที่สอง มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ หกสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ หกสิบหก นะครับ อะไรมากกว่ากันลูก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ไหม แล้วก็มากกว่า หกสิบหก ใช่ไหม หกสิบหก เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จะใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย เราก็ให้ยึดแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ให้ยึดอะไรเอ่ย ให้ยึดจากซ้ายมาขวาก็คือซ้ายมือเราสุดเลยนะครับ มาขวาสุดนะครับ อ่านค่าตัวนี้ก่อนค่อยมาตัวนี้นะครับ อ่านค่าเรียงอย่างนี้มานะ ดูตาม ครูชี้นะนี่นะนะครับ อ่านตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้นะครับนะ อ่านตั้งแต่ตรงนี้เริ่มมาเนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มันทำไมเอ่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มันมากกว่านะครับ เห็นไหมปากหุบนะ ปากนกปากกระเล็กนี่หันไปทางนี้เนาะ ปากจิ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 กท่านี้นะครับ แต่ถ้าอ่าอย่างนี้นะครับ เป็นน้อย อันนี้ก็จะอ่านได้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ สัญลักษณ์อะไรเอ่ย มากกว่านะครับ มากกว่าใช้ทางนี้นะ มากกว่านะครับ หกสิบหก นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดอันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดอันนี้นะครับ ลองทำดู นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันวิดีโอที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกัน โอเค อันนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอ อาจจะสามใบงานนะครับ แล้วก็อาจจะทวนวันเสาร์ด้วยนะครับ เพราะว่าใบงานคณิตศาสตร์เนี่ยที่ให้ไปมีทั้งหมดเก้าใบนะครับ มีทั้งหมดเก้าใบ เราทำอาทิตย์ที่แล้วไปสองนะครับ อาทิตย์นี้ พรุ่งนี้เนี่ย เอ้ย วันนี้เนี่ยสามใบนะครับ อันนี้สามใบ แล้วก็วันเสาร์ครูอาจจะเพิ่มไปให้อีกสี่ใบนะครับ เสาร์อาทิตย์ก่อนมาโรงเรียนเนาะ ก็ถือทำเป็นวันหยุดไปนะครับ โอเค อันนี้วิดีโอที่หนึ่งจบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันวิดีโอที่สองครับ